สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ทีมงานร้าน เอ โอ ดี Service วันนี้ทำการติดตั้งปั๊มซัมเมอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ของค่าย Henduro นะครับ ใช้ท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ จากสองนิ้วลดเป็นนิ้วครึ่งกลัวน้ำไม่ทันนะครับ ตัวนี้บอกได้เลย ตั้งแต่แผ่นดินไหวมาเนี่ย น้ำอาจจะไหลไปที่อื่นก็มีนะครับ นี่นะกลัวน้ำไม่ทัน ก็เลยลดจากท่อสองนิ้วเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำสวยๆนะครับวันนี้แดดก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แดดไม่ค่อยเป็นใจนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆงามๆ น้ำได้อยู่แน่ๆนะครับ อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าแปดคิวนะครับ แปดพันลิตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ นี่นี่นะครับ แผงของเราโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ เสาปูนหน้าสี่นะครับ เหล็กกัลวาไนซ์ หนึ่งจุดห้า มิล ตัวนี้เป็นสี่ต้นนะครับ สี่แผ่นนะครับ mono half cell ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผ่นนะครับ mono half cell ตู้เหล็กเบอร์สองเหมือนเดิมนะครับ สายไฟก็เดี๋ยวต้องให้เจ้าของที่เอาขึ้นข้างบนนะครับ นี่นะครับ ห้อยไว้แบบนี้ก่อน ไม่มีใครเข้ามานะครับ มาดูที่กล่อง control โวลต์อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ หกสิบเอ็ดโวลต์ อาร์ พี เอ็ม อยู่ที่ สามพันสองร้อย รอบต่อนาที แอมป์อยู่ที่ เก้าจุดหก แอมป์ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วัตต์นะครับ จบแบบเท่ๆนะครับ เนี่ยวันที่ติดตั้ง ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ เสียงอาจจะไม่ปกตินะครับ เพราะว่าเป็นไข้เอาง่ายๆเลย อ่ะนี่นะครับ สวยๆงามๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ้าววันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ